สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับ พระเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้ปี สองห้าสามเก้า รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพธิ์นะครับ องค์นี้ก็ได้มาตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วนะครับ ได้มาจากทางสุไหงโกลกนะครับผม ก็เป็นพระที่ผิวสวยองค์หนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดูนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ พอดีไม่สบายหนักนะครับ แล้วก็เจ็บคอมากนะครับผม ก็เลยไม่ได้ลงคลิปไปนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระที่สวยองค์หนึ่งเลยนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ยี่สิบแปด ธันวาปี สามเก้า เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับ นำเงินไปสร้างโรงพยาบาลโคกโพ ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ เจตนานี่นำเงินไปสร้างสาธารณประโยชน์นะครับ ถือว่าเจตนาการสร้างดีมากนะครับผม องค์นี้นี่สวยทั้งกล่องสวยทั้งพระนะครับ กล่องแท้ๆนะครับ ดูไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีแกนนะครับ จะมีแกนพลาสติกนะครับผม ด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือจะกลับด้านแบบนี้นะครับ ขอบกล่องจะมนๆนะครับผม ดูฟอนต์ตัวหนังสือให้ดีนะครับ คราวนี้ผมจะมาแกะพระให้ดูนะครับผม ก็เป็นพระเตารีดหล่อนะครับผม เตารีดหล่อพิมพ์ใหญ่ เอ นะครับ องค์นี้พระผิวสวยสะอาดมากนะครับ พระพิมพ์ใหญ่ เอ รุ่นแรกนะครับ ของวัดช้างให้เนี่ยจะเป็นปีพศนะครับ เอ่อ สองห้าศูนย์ห้า นะครับ ซึ่งราคาเป็นแสนเป็นล้านไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเตารีดหล่อรุ่นสองนะครับ ราคาเนี่ยก็จับต้องได้นะครับ มีในสารระบบของทางวัดช้างให้อย่างแน่นอนนะครับ มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับผม คราวนี้ผิวสวยสะอาดมากนะครับ ก็เอาเป็นว่ามีในสารระบบอย่างแน่นอนนะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกที่วัดช้างให้ ปีพศสองห้าสามเก้านะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธี แล้วก็มีเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับ ร่วมปลุกเสกอีก มากมายคับคั่งเลยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ ถือว่าเป็นพระที่พิธีใหญ่แห่งยุคนะครับ พระมีด้วยกันทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลเนี่ย เขาจะมีเตารีดพิมพ์ใหญ่ A แบบนี้นะครับ ใหญ่ A หัวแหลมแบบนี้นะครับ พิมพ์กลางหัวมน แล้วก็พิมพ์เล็กหน้าอาปาเช่นะครับ แล้วก็กิ่งเฉลิมพล มีด้วยกันทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับ บัวรอบนี่ไม่ใช่นะครับ บัวรอบนี่เป็นรุ่นกฐินปีสามเก้านะครับ แต่ก็เล่นควบคู่ไปกับรุ่นละ เอ่อ รุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับผม เพราะว่าเป็นพระที่เขาเรียกว่าเล่นเป็นเซตนะครับผม เล่นเป็นคอลเลกชันนะครับ แล้วก็มีสร้างด้วยกันทั้งหมดนะครับ ห้าเนื้อนะครับผม ห้าเนื้อนะครับ ห้าเนื้อเนี่ยก็จะมีนะครับ เนื้อนวะ เนื้อทองทิพย์ เนื้อเงิน เนื้อนาค แล้วก็เนื้อทองคำ พิมพ์ใหญ่ห้าเนื้อผมมีลงหมดเลยนะครับ ในช่องเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้นะครับ ไม่เช่าก็ไม่ว่านะครับ เข้าไปศึกษากันก่อนนะครับ ผมว่าพระรุ่นนี้ เอ่อ สวยแค่ไหนอะไรยังไง เนื้อหาเป็นยังไงนะครับ ห้าเนื้อนะครับ สี่พิมพ์ แล้วก็จะมีเนื้อพิเศษนะครับผม เดี๋ยวจะขอเนื้อพิเศษนะครับ ก็จะเรียกว่าห้าบวกหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม ห้าบวกหนึ่งนะครับ พอดีผมได้เช่าพระหล่อโบราณมาใหม่สององค์นะครับ เผื่อใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินสององค์นะครับ พระหล่อโบราณเนี่ย จะเป็น กรรมวิธีนะครับ การหล่อแบบเดียวกับปีศูนย์ห้านะครับ จะมีเบ้าดินติดนะครับผม แต่ว่านี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ก็มีเนื้อนวะด้วยนะครับ ซึ่งเป็นพระเก่าที่ผมเก็บอยู่ ให้ดูนะครับ พระแบบนี้นะครับ จะเป็น กรรมวิธีแบบโบราณนะครับ จะมีคราบดินคราบเบ้าและผิวไฟนะครับ พระจะมีความใหญ่และหนาฝ่าพระปกตินะครับ พระปกติเนี่ยจะเป็นพระหล่อฉีดนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ นี่เป็นพระหล่อโบราณนะครับ นี่เป็นเนื้อเงินหล่อโบราณพิมพ์กลาง เนื้อเงินหล่อโบราณพิมพ์อาปาเช่นะครับ นี่ก็สวยทั้งคู่เลยนะครับ ผมเช่ามา พิมพ์อาปาเช่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์กลางนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นวะ พระนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ เนื้อเงินเนื้อ เอ่อนวะเนื้อทองทิพย์นะครับ หล่ออย่างละสองช่อที่วัดนะครับเขาเรียกว่าองค์นำเลิกนะครับอันนี้จะเป็นพระที่ปลุกเสกที่วัดช้างให้ แล้วก็หล่อที่วัดช้างให้ตอนนั้นเลยนะครับหล่อไปด้วยปลุกเสกไปด้วยเลยนะครับตอนนั้นนะครับผม นี่ถือว่าเป็นพระที่สุดยอดหายากนะครับ เพราะว่านะครับสร้างแค่สองช่อตกประมาณนะครับห้าสิบกว่าองค์เท่านั้นนะครับ อย่างนวะพิมพ์ใหญ่ก็ห้าสิบกว่าองค์ทองทิพย์พิมพ์ใหญ่ก็ห้าสิบกว่าองค์เนื้อเงินพิมพ์ใหญ่ก็ห้าสิบกว่าองค์ อันนี้ก็เป็นพิมพ์กลางนะครับเนื้อเงินก็ห้าสิบกว่าองค์เท่านั้นนะครับพิมพ์เล็กเนื้อเงินหล่อโบราณ นำเลิกแบบนี้ก็ห้าสิบกว่าองค์เท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมไปแล้วกันแล้วกันนะครับผม นี่ก็เพิ่งเช่ามาใหม่นะครับสององค์นะครับได้มานะครับเป็น เอ่อเขาเรียกว่าองค์นำเลิกนะครับเป็นพระที่หายากมากนะครับแล้วก็เป็นพระที่ปลุกเสกที่วัดนะครับ เทที่วัดปลุกเสกที่วัด มีรูปและพิธีการสร้างชัดเจนนะครับ ใคร อยากจะเอาข้อมูลส่งไลน์มาขอผมได้นะครับผมมีข้อมูลรูปภาพเทหล่อโบราณอยู่นะครับ นี่นะครับนี่หล่อโบราณหล่อโบราณหล่อโบราณ หล่อโบราณนะครับ จะเป็นพระที่หายากนะครับแล้วก็มีขนาดเขื่อง กว่าชาวบ้านเขานะครับผม ก็กลับมาดูที่องค์นี้นะครับองค์องค์คลิปนี้นะครับผม องค์นี้ก็เป็นนะครับอย่างที่บอกว่า อ๋อมีห้าเนื้อนะครับบวกหนึ่งก็คือหล่อโบราณนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะผสมเหล็กน้ำพีนะครับ เนื้อจะอมเขียวหน่อยๆแต่นะครับองค์นี้นี่เป็นพระที่เขาเรียกว่า ผิวแก่เงินนะครับผม ผิวแก่เงินนะครับ เงินนี้จะขึ้นเลยนะครับผม ตัวจริงนี่เงาและผิวสะอาดมากนะครับ ตัวจริงเงาผิวสะอาดนะครับจมูกโด่งเฟียบเลยนะครับ พระเป็นบล็อกปีกกว้างนะครับผม บล็อกปีกกว้าง ตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยที่เรียบๆเนี่ยทั้งทั้งฝั่งนี้และฝั่งนี้นะครับ เมื่อเทียบพิมพ์กันแล้วนะครับจะมีขนาดกว้าง กว่าพิมพ์อื่นนะครับ เขาจึงเรียกว่าบล็อกปีกกว้างนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้คิดเองเออเองนะครับคนที่เล่นสายเตารีดสายอาจารย์นองนะครับเขาแบ่งกันแบบนี้มานานแล้วนะครับ แล้วผมก็มีพระหลายองค์นะครับ ทีแรกเมื่อก่อนผมมีพระองค์เดียวนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับว่าเฮ้ยมันมีบล็อกอย่างนู้นบล็อกอย่างนี้นะครับ แต่พอผมเริ่มเล่นมานานๆนะครับ มีพระหลายองค์เก็บสะสมนะครับ ก็จริงอย่างที่เขาว่านะครับบล็อกทองคำก็คือบล็อกทองคำนะครับ เป็นพระที่หล่อบล็อกเดียวกับทองคำนะครับผม อันนี้ก็เป็นบล็อกปีกกว้างนะครับ แล้วเขาก็จะมีหลังเรียบด้วยนะครับผม มาดูกันที่องค์พระนะครับ องค์นี้แก่เงินนะครับ ตัวจริงนี้ผิวสวยมากนะครับผม ผมถ่ายนี้ดูเหมือนจะ drop ๆด้วยนะครับ เหมือนแบบว่าจะเอาสีสีจริงของพระ ผิวจริงของพระออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวจริงพระเนี่ยจะค่อนข้างขึ้นเกล็ดกระดี่ทั้งองค์เลยนะครับผม ตัวจริงแก่เงินนะครับ องค์นี้แก่เงิน พระพิมพ์ใหญ่นะครับ จะมีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ แม้กระทั่งเนื้อทองคำนะครับ ก็มีเนื้อเกินนะครับ ไปดูได้นะครับ ผมลงทองคำไว้สององค์นะครับ ในช่อง มีเนื้อเกินนะครับ แล้วก็มีหลุมตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ที่เหนือมือ นิ้วนี่หักทุกองค์นะครับ เคยมีคนสวดผมด้วยนะครับว่าหล่อไม่เต็มนะครับ ตรงนิ้วจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นพระที่เขาเรียกว่า พิมพ์เขาเรียกว่าหล่อมาชัดจนเกินไปนะครับ บางทีทำให้ดูเหมือนนิ้วหัก จริงๆแล้วนิ้วไม่หักนะครับ ผิวแก่เงินเลยนะครับ องค์นี้ คราวนี้มาดูมิติด้านข้างกันบ้างนะครับ ดูข้างหน้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยผิวสวยนะครับ องค์นี้ แก่เงินเห็นไหมครับ พระนี่เขาจมูกโด่งปิดเลยนะครับ องค์นี้จมูกสวยมากนะครับ แก่เงินนะครับ องค์นี้ แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่ากระแสนาควิ่งคุมนิดหน่อยนะครับ เนี่ยเนี่ย ถ้าตรงนี้ไม่มีกระแสนาคแดงๆคุมนะครับ เนี่ยจะขาวพืชเป็นเงินแบบนี้หมดเลยนะครับผม แต่ว่าก็เป็นเสน่ห์ของนวะนะครับว่า <coughs> กระแสของแต่ละองค์จะวิ่งแบบไหนนะครับ ก็เป็นเสน่ห์นะครับของพระหล่อนะครับผม พระผิวสะอาดมากนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่โดนจับเลยด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับพระหลังนี้ องค์นี้นะครับเขาตัดช่อตรงนี้เสร็จนะครับ ช่างแต่งเจียแนวตั้งนะครับ บางองค์เนี่ยเขาก็แต่งเจียแนวนอน แนวเฉียงได้หมดนะครับ ไม่ฟิกนะครับว่าจะต้องแต่งแนวไหน แต่ว่าขอให้มีรอยแต่งพิมพ์นะครับผม ไม่มีไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นพระหล่อ มาที่ด้านหลังนะครับ องค์นี้บล็อกปีกกว้างผิวสวยมากครับ มีน้ำมันก๊าซขึ้นด้วยนะครับ ผิวน้ำมันก๊าซขึ้นช่วงช่วงนี้ แต่โซนนี้นี่แก่เงินทั้งหมดนะครับ มาดูตำหนิเบสิกขององค์นี้ก่อนนะครับผมของรุ่นนี้เลยนะครับ หลุมที่สองนาฬิกานะครับ ตรงนี้ เส้นขีดขนานพื้นโลกคมๆ สี่ห้า เส้นตรงนี้นะครับ ที่ สิบนาฬิกานะครับ ด้านหลังนะครับ องค์ที่เราติดจะชัดนี่ เส้นตรงปลายปากกาผมนะครับ สองเส้นเฉียงๆในบิดต้องเจอนะครับ โค้ดเถาะมหาพรหมนะครับ เนื้อนวะนี่เขาจะตอกด้านล่าง มาดูโค้ดนะครับ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ ยี่สิบแปดธันวานะครับ สามเก้า แล้วก็เถาะมหาพรหม เป็นพระที่ ผิวพรรณสะอาดสะอ้านแล้วก็สวยองค์หนึ่งเลยนะครับ องค์นี้เป็นองค์แบบแก่เงินนะครับ ใครชอบแบบผิวสะอาดสะอาด องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ แล้วแต่สไตล์นะครับ ใครชอบแบบไหนก็เก็บแบบนั้นนะครับผม บางองค์นี้ที่ผมลงไปนี่ก็ดำตื้อเลยนะครับ เป็นพระนวะกับดำ บางองค์ก็แดงแป๊ดเลยนะครับ แก่นาค บางองค์ก็เขียวปีเลยนะครับ เพราะว่าแก่เหล็กน้ำพีแล้วรุ่นนี้เนี่ยเป็นนวะผสมเหล็กน้ำพีแล้วผสมจริงๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ เหล็กน้ำพีเนี่ยเป็นของทนสิทธิ์มีดีในตัวนะครับ ไม่ต้องปลุกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นิยามนะครับของของเอ่อเนี่ยอันนี้คือนิยามนะครับของคำว่าของทนสิทธิ์นะครับ จะมีแบบเขี้ยวหมูตันนะครับ เขี้ยวเสือ อย่างนี้นะครับผม กัลปังหานี่นะครับเขาเรียกว่าของทนสิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับมุมมุมนี้เป็นไงครับ แก่เงินจริงๆนะครับ องค์นี้ ต้องขายเป็นราคาเนื้อเงินแล้วมั้งครับ แก่เงินเกินนะครับ มีลายๆแดงๆนะครับ คลาสสิกนะครับ เหมือน อยู่ตามซอกนะครับ วิ่งตามซอกแดงๆ แต่องค์นี้ได้ได้จมูกดีนะครับผม พร้อมกล่องเดิมๆ องค์นี้นะครับ ศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่นสองอนาคตไกลนะครับ พระดีนะครับ พิธีใหญ่ มวลสารดี เจตนาการสร้างดี จำนวนนะครับ สร้างนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน องค์ อนาคตนะครับ มีแน่นอนนะครับผม มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ถามว่า ถามผมนะครับว่า หลายๆคนเลยนะครับ ถามผมว่าเก็บพระรุ่นนี้จะขึ้นไหม ผมนะครับ ตอบแบบตรงๆนะครับว่าผมบอกไม่ได้นะครับว่าอนาคตเนี่ยมันจะขึ้นไปแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าวิธีการเล่นที่ถูกทางเนี่ยแบบที่ผมบอกนะครับ หนึ่งจำนวนการสร้างเนี่ย มันต้องมีหมุนเวียนในตลาดรุ่นนี้ได้นะครับ พิธีดีรุ่นนี้ใหญ่ไม่แพ้ใคร มวลสารดีรุ่นนี้ก็ไม่แพ้ใครนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะครับ เก็บได้เล่นได้นะครับ มีอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะให้ผมเป็นคน confirm นะครับ ผม confirm ได้ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ผมเขาเรียกว่าถ้าเป็น เอาหลักการมาจับนะครับ มองรุ่นอื่นเนี่ยยากนะครับ ที่จะมาเขาเรียกว่า เอ่อลงทุนสู้พระรุ่นนี้ไม่ได้นะครับผม ถามว่า ผมตอนนี้นะครับ ถ้าให้ตังอ่าให้ตังผมแสนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ให้ผมไปซื้อทอง กับซื้อพระรุ่นนี้นะครับ ผมเอาตังไปซื้อพระรุ่นนี้นะครับผม สำหรับสำหรับผมนะครับ ก็แล้วแต่คนก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแนวทางเขาเรียกว่าการลงทุนของแต่ละคน แต่ถามว่าพระรุ่นนี้แขวนได้ไหม แขวนได้เลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์นองเป็นเจ้าพิธี แล้วก็พระพิธีใหญ่ แต่สิ่งที่ได้ตามมาคือนะครับ อนาคตเนี่ย มีลุ้นนะครับว่าเฮ้ยพระรุ่นนี้เนี่ยน่าจะขยับได้นะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ มันครบองค์ประกอบนะครับผม ไม่ใช่ว่าสร้างห้าแสนเหรียญห้าแสนองค์อย่างนี้นะครับ อันนั้นก็จบเห่นะครับผม มันมี เอ่อเรียกว่าอุปสงค์อุปทานเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม แต่หนึ่งเลยนะครับ คือพระรุ่นนี้นี่ผมแบบ มีประสบการณ์นะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ชอบส่วนตัวนะครับ จะถามว่าเช่ามาเรื่อยๆไหมก็ เพื่อนๆพี่ๆก็จะเห็นนะครับ ว่าผมก็จะเช่ามาเรื่อยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆแบ่งปันไปเรื่อยนะครับผม ก็แบบผมก็ไม่ได้เชียร์นะครับ ว่าจะต้องแบบพี่ต้องเช่าจากผมไปคนละยี่สิบองค์เลยนะครับ รุ่นนี้นี่มาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ไม่เชียร์แบบนั้นนะครับ คือเฮ้ยพี่ดูให้ชอบนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดไปอธิบายไปทั้งหมดเนี่ยคือหลักฐานนะครับ ข้อมูลที่ เอ่อจริงทั้งหมดนะครับผมผมจะไม่มาพูดแบบว่าเพื่อที่จะขายพระแบบมั่วๆนะครับ เอาข้อมูลจริงๆมาให้นะครับผมแล้วก็ความน่าจะเป็นไปได้นะครับ ที่ว่ารุ่นนี้จะขยับ นะครับ มาเอ่อพูดอธิบายให้ฟังนะครับ และสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือผมนะครับพระรุ่นนี้มันมีเก๊ดีนะครับ ถ้าไม่มีเก๊ดีๆเนี่ยพระรุ่นนี้ราคาวิ่งไปนานแล้วนะครับ ผมก็จึงจะต้องมาให้ดูพระหลายๆโซนหลายๆเนื้อนะครับ แล้วบางทีเออบางทีทำไมพระองค์นี้มันดู หน้าใหญ่ฝ่าทำไมองค์นี้พระดูปีกกว้างกว่า เพราะพระมันมีหลายบล็อกไงครับ อันนี้ผมกันเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านพลาดนะครับเพื่อไปดูพระให้เพื่อนนะครับเฮ้ยของ เอ่ออันนี้อันนี้แบบว่าเพื่อนคุยกันครับเฮ้ยของกูทำไมมันแท้นะเว้ยของกูปีกกว้างกว่า ของมึงนี่มันผอมมันไม่ใช่แหละจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับผมมันคือพระคนละบล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงเอามาลงเยอะๆให้ดูนะครับ ว่าเอ้ยแบบนี้ก็แท้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นบล็อกผอม แบบนี้ก็แท้เหมือนกัน แต่เป็นบล็อกหลังเรียบ แล้วจริงๆแล้วรุ่นนี้หลังเขาไม่ได้ตะไบหลังเนี่ยเขาเป็นพระฉีด เขาเรียกว่าพระหล่อฉีดนะครับ หรือพระหล่อเหวี่ยง เพราะฉะนั้นด้านหลังนะครับ จะเป็นเส้นเนี่ยเส้นๆที่เอ่อด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ จะเป็นเหมือนกันทุกองค์นะครับผม เนี่ยเส้นๆเนี่ยจะมีออกมาเหมือนกันทุกองค์นะครับ บางคนบอกว่าต้องดูรอยตะไบให้ชัดอะไรเงี้ย มันไม่ใช่รอยตะไบนะครับ นี่คือรอยเนี่ยเขาเป็นมาจาก หุ่นเทียนจากแม่พิมพ์เลยนะครับผม บางคนยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ ส่วนที่จะจะตะไบจริงๆเนี่ย หรือว่าแต่งด้วยหินเจียเนี่ยมีแค่ ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกับพระรุ่นนี้ให้มากขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าหลายๆคนนะครับ ก็รู้จักเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มีคนแอบเก็บ อะไรเนี่ยก็มีอยู่นะครับ ผมก็รู้อยู่ว่าใครเก็บบ้างอะไรบ้างนะครับ ที่ว่ารอตึงๆราคานะครับ แล้วก็ เอ่อเผื่อจังหวะขึ้นมาแพงๆนะครับ ก็ค่อยขายอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็แบบว่าเฮ้ยผมชอบเออเพราะว่ารุ่นนี้สวยพิธีดีเนื้อดี ผมเอ่อเช่าเก็บองค์สององค์ผมพออะไรอย่างเงี้ย ก็มีหลายแนวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ยก็ ซื้อด้วยลูกชอบนะครับผม ชอบชอบพระรุ่นนี้นะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับบล็อกปีกกว้างสวยๆองค์นี้นะครับ เมื่อกี้ก็ดูกันแบบชื่นฉ่ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม บล็อกปีกกว้างนวะแก่เงินองค์นี้นะครับผิวสะอาดสะอาดองค์นี้นะครับ นานๆเจอสักทีนะครับผิวสะอาดสะอาดสวยๆแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่น บาทนะครับสนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ นี่นะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ